เพื่อนดูยัง ไอ้ต้นห้องห่มมันตายแล้ว
เสี่ยวว่ะ มันโดนอลิมันเก็บเปล่าวะปากยิ่งหมาหมาอยู่
ปากแกก็ใช่ย่อยว่ะ ระวังตัวบ้างเหอะ เรียนๆไปเหอะ อย่าไปสนใจ
แล้ววันนั้นนั่งถ่ายเจออยู่นี่นี่คนนี้ โทษพี่หา
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องน้องอะ
พี่ไม่ต้องคิดมากนะเพื่อน เดี๋ยวน้องก็หายแล้ว มามาเดี๋ยวเราร้องเพลงปลอบใจ ฉันเกิดมาเป็นไก่
ไปรอเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวตามไป ได้นะขอแป๊บ
เพื่อนอันนี้เขามุงอะไรกัน
เอานี่ยังไม่รู้อีกหรอเพื่อนในห้องตาย
ใครอะ
ก่อนแฟนเค้กไง ฉันนั่งร้องไห้ว่ะ
ฮะมีคนตายแล้วเหรอ
เมื่อวานก็เจอกันแปลกๆในป่ายางอะ มีคนตายด้วยอะน่ากลัว
เธอเขากลัว
ไม่เป็นไรนะเบบีเขาจะปกป้องเธอเอง
โอ้โห โคตรเหม็นความรัก ระวัง ลายต่อไป ฆ่า
เมื่อวานไปรู้มาเว้ย เรื่องศพไอ้ก๊อตกับไอ้ต้นอะที่มันตาย
ทำไมวะ
เจอสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้อะที่รอยแขนมันอะแปลก
ใช่เหรอ แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ๆโห ระดับนี้
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อไหนแกเปิดให้ดูดิ
อีนี่ถ้าอยู่ตัวฉันนะร้องไห้แน่อะ
ไปกลับบ้านดึกแล้ว
ไปกับกันกับกัน
ปล่อยคนละ
เธอช่วยกันถือหน่อย
ได้ค่ะ
ไปพี่ เดี๋ยวไอ้เพื่อน เธอ
อะไรอีก
รีบกลับมานะ
เออน่ะทีหลังพี่อย่าลืมแล้วกัน
ขอโทษนะ
เฮ้ยเจอยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
ฮะ โอ้โหแล้วเป็นผู้ชายอะไรเนี่ยทำไมปล่อยแฟนเข้าไปคนเดียว
เออเราขอโทษ
โอ้ไม่ไหวเลยเอ้ย
เอ้เพื่อนไหวไหมเนี่ย
เออไหว แต่ที่แขนแบบฝนเมื่อวานอะ จำให้ติดตาเลยใส่รักนั่นเหมือนกับรูปที่ไอ้ส้มเคยเปิดให้ดูเลยอะ
ฆาตกรที่ฆ่าไปฝนต้องเป็นคนเดียวกับที่คนที่ฆ่าก๊อตแน่เลย
ไอ้ฆาตกรอย่าให้เจอนะ มันตายไม่ดีแน่
โอเคทุกคนเราไปตามหาเบาะแสกันดีกว่า
จูดี้ are you okay?
เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ อันตรายนะ ปลายฝนตายที่นี่ด้วยอะ
จูดี้ อย่ากลัวดิ ปลายฝนตายไปทั้งคนเลยนะ ทำเพื่อเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายดิ แล้วไหนอะที่บอกว่ามีของดีอะเอาออกมาโชว์ดิ
นี่ไง เราพกของดีมาด้วย ไม่ต้องกลัวผีหรอก กระจอก
โหดจัด เลิกเล่นได้แล้ว ไปหาปลายฝนเถอะ
ไป
อะไรจูดี้ เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ
มาทำไมอะ ต้องการอะไรอะ แกเป็นคนฆ่าปลายฝนใช่ไหม
แกใครเข้ามานะ
ออกไปให้หมดเลยนะ เข้ามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ย ออกมาทำไมอะ
ทีแกเข้าไปทำไมอ่ะ
แกเป็นคนฆ่าปลายฝนเหรอ แกทำไปได้ไงอะแล้วเอ๊ะมันจะรู้สึกยังไงอะ
ทุกคนก็ล้วนมีสิ่งที่ต้องการเปล่าวะ ที่แกพูดอ่ะก็อาจจะถูกหมด แต่แกจะมั่นใจได้ไงว่าไอ้เออ่ะมันจะเสียใจจริงๆ
เจ้าล่ะปรารถนาสิ่งใด
น้องสาวข้าเป็นมะเร็ง ข้าอยากให้น้องสาวหายสักทีหนึ่ง ขอโทษนะ